สวัสดีจ้าทุกๆคน ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่องป้าแป๋วคนบ้านสวนจ้า วันนี้ป้าแป๋วจะพาทุกๆคนมาดูดอกไม้สีเหลืองที่มีความสวยสดใส อาระอารามแบบนี้เลยจ้า ที่เรากำลังเห็นอยู่นี่ เป็นไม้มงคลที่เขาใช้ชื่อว่า ดอกบานเช้าจ้า ลักษณะดอกลักษณะใบ ลักษณะพุ่มของต้นเป็นแบบนี้ ทุกๆคนเคยเห็นกันไหมจ๊ะ แบบนี้เขาเรียกดอกบานเช้าจ้า ดอกบานเช้าเนี่ย ถือเป็นดอกไม้มงคลนะ เป็นต้นไม้มงคล เพราะว่าชื่อของเขาเนาะ ดูเถอะบานเช้าก็หมายถึงว่า พอเช้ามาทุกๆคนก็จะได้ยิ้มรับอรุณ ยิ้มรับความสุขสดใส เหมือนดอกที่เขาบานออกเนี่ยจ้ะ เพราะว่าบานเช้าเนี่ย พอตอนค่ำเนี่ยเขาก็จะฮุบดอกนะ เขาก็จะฮุบดอก เขาก็จะนอน ภาษาชาวบ้านเรียกดอกไม้จะนอน เขาก็จะเก็บดอกของเขาไว้ฮุบลง แล้วก็จะไปบานใหม่เมื่อตอนเช้าของวันใหม่จ้ะ เขาก็เลยเรียกว่าดอกบานเช้า ลักษณะของเขาเนี่ยก็คือเป็นไม้พุ่มนะจ๊ะ เป็นไม้พุ่ม แล้วแต่เราจะตัดแต่งทรงพุ่มให้เขา เขาก็สูงได้ประมาณ 2-3 เมตรแหละ สูงเท่าตัวป้าแป๋วก็มี แล้วก็ตรงไหนที่อยู่ร่มหน่อยอะไรหน่อยก็จะไม่ค่อยออกดอกเนาะ เขาเป็นต้นไม้ที่อดทน แข็งแรง ทนแดดทนฝน ออกดอกดีออกดอกตลอดปีเลยจ้ะ ออกดอกตลอดปีเลย การขยายพันธุ์ก็ง่าย บางทีเขาก็มีเมล็ดน่ะ แล้วก็ร่วงลงมาแล้วก็บางทีก็น้ำไหลไปตรงนู่นตรงนี้เนาะเขาก็ไปงอกจ้ะ หรือว่าเราจะขยายพันธุ์โดยการปักชำก็ได้ เราก็ตัดกิ่งของเขาเนี่ยไปปักชำ ดอกบานเช้าเนี่ยมีสีสันมากจ้ะ เขามีสีเหลืองอาราม เหลืองอาราม แต่ป้าแป๋วเคยได้ยินว่าเขามีสีขาวด้วยนะ แต่ป้าแป๋วยังไม่มีสีขาว ให้ดูลักษณะใบจ้ะ ขอบใบจะยักแบบนี้ แต่เวลาเราจับไปเนี่ย ใบจะไม่เรียบนะจ๊ะ จะเป็นสากๆเนาะ ออกดอกตรงปลายกิ่งปลายยอดแบบนี้เลยจ้ะ สวยงามมากเลย แต่ว่าดอกบานเช้าเนี่ยเขาก็ยังมีสรรพคุณเป็นยาสมุนไพรด้วยนะ คนเฒ่าคนแก่คนเก่าคนแก่เขาก็ใช้กันเป็นยาสมุนไพร แต่ป้าแป๋วยังไม่เคยใช้จ้ะ เพียงแต่ว่ารู้มาว่าเขาใช้เป็นยาได้ แล้วป้าแป๋วจะพาให้ดูสิ่งเดียวเลยที่ป้าแป๋วไม่ชอบเนี่ย ที่อยู่กับดอกบานเช้าเนี่ยจ้ะ ก็คือสิ่งนี้ เห็นกันไหมจ๊ะ หนอนที่มีลักษณะหน้าตาแบบเนี้ยจ้ะ ชอบชอบกระดอกบานเช้า ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหน ไม่ว่าจะไปเกิดตรงไหนเนี่ย ไอ้หนอนแบบนี้ทำไมเขาชอบแท้เหรอเนี่ย ป้าแป๋วสังเกตว่าต้นบานเช้าของป้าแป๋วเนี่ยจ้ะ ตั้งแต่10-20 ปีที่ปลูกมาเลยนะ เนี่ย มักจะมีหนอนแบบเนี้ยจ้ะ มักจะมีหนอนแบบเนี้ยไปตามกินใบ กินไอ้ดอกบานเช้าของป้าแป๋ว แต่ไอ้หนอนแบบนี้ก็ได้ มันไม่ขึ้นต้นไม้อื่นเด้ ป้าแป๋วไม่เคยเห็นหนอนแบบนี้บนดอกบานชื่น บนดอกโป๊ยเซียน บนดอกกุหลาบอะไรเลยจ้ะเนี่ย หนอนแบบเนี้ยเขาจะชอบจริงๆเลยกับดอกบานเช้านี่ จะเป็นลักษณะหนอนหนามๆมาจ้ะ แต่ถ้าบ้านป้าแป๋วเขาก็เรียกบุ้ง อันนี้ยังน้อยอยู่นี่ ยังน้อยอยู่ก็ยังร้ายกาจเห็นไหม กินใบกินดอกของดอกบานเช้าของป้าแป๋วเหี่ยนไปแล้วนี่ เนี่ยจ้ะ นี่แหละอันตรายก็แค่นี้แหละจ้ะ ข้อควรระวังในการปลูกดอกบานเช้าเนาะ แต่ไม่รู้ว่าบ้านอื่นเป็นไหม แต่บ้านป้าแป๋วเนี่ยเป็นจ้ะ หนอนชนิดนี้ต้นบานเช้าอยู่ตรงไหนก็ตามไปกิน ไม่รู้เป็นยังไงชอบกันแท้ๆเนาะ ถูกกันดีแท้ๆเนาะ ป้าแป๋วก็เพียงแต่เอามาเล่าให้ฟังจ้ะ ว่าหน้าตาแบบนี้เขาเรียกดอกบานเช้า มองเผินๆเหมือนไม่มีอะไร แต่กลายเป็นดอกไม้มงคลเนาะ กลายเป็นดอกไม้มงคล ชื่อของเขาเนี่ยชวนให้เรากระตือรือร้นมากเลย ดอกบานเช้า พอเช้ามาก็ออกไปหากินกัน ยิ้มรับสิ่งดีๆ ยิ้มรับความสดใสเนาะ เอาไว้สวัสดีวันจันทร์ สีเหลืองอร่าม ป้าแป๋วก็ส่งผ่านความสุขมาให้ทุกๆคนนะจ๊ะ อยากให้ทุกๆคนสุขสดใส แล้วก็ยิ้มรับชีวิตดีๆ ยิ้มรับเรื่องราวดีๆ เหมือนดอกบานเช้าเนี่ยจ้ะ ป้าแป๋วขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตาม ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการแชร์ ป้าแป๋วคนบ้านสวน มีความยินดีที่จะเล่าสู่กันฟังในเรื่องราวใกล้ๆตัวเนาะ อย่างน้อยก็ให้รู้จักหน้าตาต้นไม้แต่ละชนิด ว่าเรียกอะไรมีประโยชน์ไหม ขยายพันธุ์ยังไง วิถีชาวบ้าน สำเนียงภาษาแบบบ้านๆของป้าแป๋ว ก็จะสื่อสารให้ทุกๆคนได้รู้ได้ฟังกันเนาะ ป้าแป๋วขอขอบคุณด้วยใจจริงๆเลยจ้ะ ที่สนับสนุนและเป็นกำลังใจให้ป้าแป๋ว แล้วก็ยังไงก็ขอให้ติดตามกันทุกๆคลิปนะ สำหรับวันนี้ป้าแป๋วต้องขอตัวไปก่อน ไว้พบกันคลิปหน้านะจ๊ะ เรื่องราวดีๆยังรออยู่อีกหลายเรื่องเลยจ้า วันนี้ก็ขอตัวไปก่อน สวัสดีจ้าทุกๆคน พบกันคลิปหน้านะ